สวัสดีครับ ผมปานบรรณาธรรมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับ ขึ้นชื่อว่าคนไทยมี DNA ของความตลกอยู่ในสายเลือดของทุกคนอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องตลกจากสาวๆหน้าตาดีของมอกรุงเทพกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีใครเล่าเรื่องอะไรกันบ้างดีกว่า ไปเลย
ชื่อมอนาธริกาสุขล้วนค่ะ
ชื่อโบนัสค่ะชยาภามูลลักษ์ค่ะ
เรียนอยู่มกรุงเทพค่ะคณะนิเทศศาสตร์ค่ะก็คือแบบเราก็เดิน
ตอนนั้นอะเลิกเรียนเป็นตอนเย็นเราอะไปกินข้าวที่โรงอาหารระหว่างที่เดินกลับอะคือเราก็เห็นแหละว่ามีผู้ชาย3คนคือมอง
เออ มองแล้วเราก็แบบ
แล้วก็แบบยิ้มยิ้มแต่เราก็ชอบเดินกันแบบนี้เดินจับมือกัน
เดินจับมือมีผู้ชายอ่ะเดินมาแบบ เดินมาสะกิดข้างหลังแล้วเราก็หันกลับไปแบบ
ทางนี้สกิดทางนี้
อะไรเอาทางนี้ อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็แบบหันกลับไปคือแบบเป็นผู้ชายแบบน่ากลัว
ตรงเนี้ย เราก็หันมองกันว่าแบบคือเราอะจำได้อยู่แล้วว่าแบบมันเป็น1 ใน 3คนที่มองตั้งแต่เมื่อกี้ต้องมีอะไรแน่ๆอะไรอย่างงี้สักพักสะกิดปุ๊บนะคะก็แบบยื่นโทรศัพท์มาระหว่างการโทษนะครับขอไลน์หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว ด้วยความที่ไม่รู้จะตอบยังไง
แล้ว สองคนก็เลยแบบหันหน้ามองกันแล้วคือบีบมือเหมือนเดิม
แล้วก็บีบมือ เอาไงดีวะคือในใจอะเอาไงดีวะ
แล้วก็แบบ รู้อันเนี้ยก็เลยรู้แล้วว่าแบบอ่ะคนเนี้ยไม่ใช่เราก็เลยจากที่จับมือใช่ไหมก็เลยเลื่อนเป็นควงแขนแล้ว
ส่งสายตา ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะแบบอันนี้แฟนหนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจังหวะนั้นนะเขาก็แบบ น้องพี่ขอโทษนะครับอย่าทะเลาะกันนะอะไรอย่างเงี้ยรักกันนานๆนะพี่ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินออกไปเลย
อย่าทะเลาะกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ เรียนมนุษยศาสตร์การโรงแรมค่ะ ย้อนไปตอนมัธยมแล้วกันเนาะ มันมีเด็กใหม่เข้ามาในห้องเราแล้วก็แอลเขาอะไรอย่างงี้ ตอนนั้นน่ะเราใส่ชุดพละ แล้วกางเกงเรามันหลวม หลวมมาก แล้วเพื่อนก็เอามือมาดึงกางเกงเราปึ๊ดหลุดอย่างนี้เลย ในขณะที่ทุกคนในห้องหันมามองเรา แล้วผู้ชายคนนั้นก็อยู่ในห้องด้วย จากนั้นเราก็ดึงขึ้น เราก็มองไม่มองหน้าเขาไม่ติดเลยตั้งแต่นั้น
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงอายนะคะนัสลังพนรังสีค่ะ อยู่คณะบริหารค่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งเรานัดเพื่อนไว้ แล้วแบบว่าเรารีบเหมือนเราสายแล้วอะเพื่อนก็โทรมาอยู่ไหนแล้วอะไรเงี้ยเอ้ยออกแล้วออกแล้วแต่แบบเรายังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นคนชอบอยู่ห้องมืดๆก็ไม่เปิดไฟนะคะก็จะแบบเปิดแค่ม่านใช่ไหมก็มองไม่เห็นก็ไม่ได้ดูว่าเสื้อที่เราใส่อะมันกลับด้านอยู่หรืออะไรยังไง แล้วทีนี้เราก็แบบรีบแล้วเราก็ใส่ออกไปแบบนั้นเลย แล้วก็วิ่งออกข้างนอกแล้วแบบคนก็สังเกตว่าเอ้ยทำไมคนมองวะแต่เราก็ยังไม่รู้ตัว ปรากฏว่าพอไปถึงแล้วเพื่อนก็ทักมึงใส่เสื้ออะไรของมึงเนี่ยมึงใส่เสื้อผิดด้านอะไรเงี้ยก็แบบหน้าแตกเขินไปทั้งวันเลยค่ะ
ชื่อยาดาโชติสิริพัฒนาค่ะ คณะภาพยนตร์ค่ะ มีตอนที่ออกกองอะค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งอะเศร้ามาก เราก็ไม่รู้จะบอกเพื่อนยังไง เราก็เลยบอกไปว่า อย่าเศร้าไปเลย พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์แล้ว
เราก็ได้ฟังเรื่องตลกจากปากสาวๆมกรุงเทพกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมปราณบรรณาธรรมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ